สวัสดีครับ สวัสดี FC และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ก็พบกับบ่าวสัญญา Channel ครับพี่น้องวันนี้นะครับ บ่าวสัญญาที่พาพี่พาน้องมากินนะครับ ก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องก๋วยเตี๋ยว ร้านแซ่บประจำหมู่บ้านบ้านบ่าวสัญญานะครับนะครับ นะครับบ่าวสัญญาสั่งเป็น เส้นเล็กครับไปกินที่บ้านครับทางซ่องทุ่งครับพี่น้องนะครับ เตี๋ยวแซ่บนะครับครับ <laughs> เมียเห็นได้กินครับมื้อนี้ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเลยครับอยู่ร้านอยู่นี่ครับหมู่ คุ้มหมู่8บ้านบ่าวสัญญาครับบ้านห้วยต้านนะครับ ทางขึ้นมาบ้าน วัดถ้ำพญานะครับพี่น้อง
บ้านใหญ่ดำมันน่ะ
บ้านใหญ่ดำครับพี่น้องเอ้ย
ก๋วยเตี๋ยวบ้านใหญ่ด
เตี๋ยวบ้านใหญ่ดำครับนะครับ ร้านก็อยู่นะครับติดกับทาง มาเลยครับนี่ครับหม้อน้ำซุปครับ ครับโทษครับพี่น้อง แซ่บมาเลย ครับครับ ครับพักครับพี่น้อง
ำก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ครับเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกครับพี่น้อง บ้านใหญ่ดำนะครับคุ้มหมู่8นะครับ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะจ๊ะ
ครับ สุดเลย แม่ บ่ปรุงเลยครับแม่ น้องบ่ปรุงครับ
คัดเลยบ่
ครับครับเลย ครับหัวน้ำซุปครับหอมครับพี่น้อง อุ้ยน้ำมันห้อย แซ่บมื้อนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกครับพี่น้อง
อันนี้เป็นใบเตยนะจ๊ะใบเตย
น้ำใบเตยครับ
หอม
เรียบร้อยครับพี่น้อง ไปครับไปแซ่บบ่าวสัญญาครับมื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับพี่น้องวันนี้บ่าวสัญญานะครับ พาพี่บ่าวน้องมากินก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องมื้อนี้ เตี๋ยวบ้าน ร้านแซ่บบ้านบ่าวสัญญานะครับบ้านยายดำครับพี่น้องเอ้ยคุ้มหมูเปี๊ยบแล้วครับนะครับ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเลยครับพี่น้องแซ่บเลยครับ กินอยู่บ้านครับพี่น้องมื้อนี้ นะครับ ครับ แซ่บเลยครับพี่น้องเอ้ย กินอยู่บ้านครับมื้อนี้ บ่าวสัญญาค่อยยัดปรุงกันนะครับพี่น้อง พริกใส่ลงไปนะครับเดี๋ยวครับ นะครับก๋วยเตี๋ยว น้ำตกหมูครับพี่น้องเอ้ยนี่นะครับ หมูง่ายๆครับมื้อนี้พี่น้อง เอาอยากค่อยยัดปรุงนะครับพริกใส่ลงไป น้ำตาลครับพี่น้อง เปรี้ยวหวานครับบ่าวสัญญามากครับ ปลาใส่ลงไป หนาวครับพี่น้องหนาวสดครับไปครับพี่น้องเลย แซ่บเลยครับ สิมครับพี่น้อง แซ่บแล้วครับมาเด้อครับมาแซ่บบาวสัญญาครับพี่น้องก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกครับนะพี่น้องเลยแซ่บครับ มาครับ ยำสวยนะครับพี่น้อง กินอยู่บ้านครับมื้อนี้ ครับอันนี้ครับ แซ่บครับพี่น้อง ร้านนี้แซ่บครับพี่น้องเลย เป็นฮ้อนครับ กินครับ มาเด้อครับพี่น้องสดฮ้อนบ่าวสัญญาครับพี่น้องเลย เจียวครับมันพี่น้องเลย ง่ายครับครับ ฝากครับ แซ่บครับ ร้านเพิงอยู่นี่ครับ ทางออกไปวัดถ้ำพญาครับพี่น้อง ไปหมู่เป็ดนะครับ ทางไปวัดเพียนะครับ ก๋วยเตี๋ยวบ้านยายดำครับ ร้านแซ่บร้านหนึ่งครับของหมู่บ้านบ่าวสัญญาครับพี่น้อง เป็นไข่เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนํ้าตกเลยครับพี่น้องเอ้ย ครับ หนูเด็กเต้นครับมันพี่น้องเอ้ย ง่ายๆครับ แซ่บครับ มาเด้อครับแซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้อง เกี่ยวครับพี่น้อง แซ่บครับ ครับพี่น้อง กินอยู่บ้านครับมื้อนี้พี่น้องเลย บ้าน เฮ็ดธุระในเมืองมาครับพี่น้องมื้อนี้ บ่าวสัญญาก็เลยได้อยู่บ้านครับมื้อนี้ ครับ แซ่บครับพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องสดฮ้อนบ่าวสัญญาครับพี่น้องเอ้ย ถั่วงอกครับ กับเจียวเข้ากันครับพี่น้อง ว้าวพี่น้อง ขาดอย่างเดียวคือพริกจี้ครับ กับกะปิพี่น้อง พริกจี้กับกะปินี้เข้ากันเลยครับพี่น้องเลย กับเมนูนี้ครับ เมนูเด็กเส้นครับมาเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บครับพี่น้อง แซ่บครับ บ่เบิดครับพี่น้อง บ่าวสัญญาก็อิ่มแล้วครับ ในไล่คักครับพี่น้องครับ ครับ มีบ่าวสัญญากับบ่มีหยังไล่ครับมื้อนี้ครับบ่าวสัญญากันนี่ครับเอาเมนูนี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับเมนูบ้านเรานะครับฝากพี่ตอนน้องครับ <laughs> กับบรรยากาศนะครับพาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวครับร้าน ยายดำนะครับร้านแซ่บประจำหมู่บ้านนี่ครับฝากพี่ตอนน้องครับ มักอะไรทุกใจก็แชร์นะครับกดติดตามบ่าวสัญญานะครับบ่าวสัญญามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง ไว้จบคลิปนี้ขอสุขภาพแข็งแรงและร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ